ตั้งจิตตั้งใจ ตั้งไว้ให้ดี ตั้งแต่บัดนี้จะขอตั้งใจ ตั้งตัวตั้งตน ตั้งต้นตั้งมั่น ฝึกฝนใฝ่ฝันฝ่าฟันฝันใฝ่ อบรมบ่มเพาะเจาะจิตเจาะใจ ส่งเสริมสอดไส้สวมใส่คุณธรรม ตั้งจิตตั้งใจตั้งไว้ให้ดีตั้งแต่บัดนี้จะขอตั้งใจตั้งตัวตั้งตนตั้งต้นตั้งมั่นฝึกฝนใฝ่ฝันฝ่าฟันฝันใฝ่ อบรมบ่มเพาะเจาะจิตเจาะใจส่งเสริมสอดไส้สวมใส่คุณธรรม บอกญาติพี่น้องมาร่วมสร้างบุญสร้างบารมี ส่งเสริมจิตใจของตนให้ ไปสู่การไม่ยึดมั่นถือมั่น ถึงที่สุดของการไม่ยึดมั่นถือมั่นคือการปล่อยวางทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ยึดถือแม้แต่ว่านี่คือตัวเราของเรา เข้าไปถึงความเข้าใจอย่างถ่องแท้ ด้วยการปฏิบัติจนจิตสามารถรู้ได้เอง ดังนั้นต้องตั้งจิตตั้งใจ ตั้งไว้ให้ดี เราต้องตั้งไว้ให้ดีตั้งแต่บัดนี้จะขอตั้งใจ ตั้งตัวตั้งตนตั้งต้นตั้งมั่นฝึกฝนใฝ่ฝันฝ่าฟันฝันใฝ่ อบรมบ่มเพาะอบรมทุกวันทุกวันทุกวันบ่มเพาะให้เป็นเมล็ดพืชแห่งปัญญา อบรมบ่มเพาะเจาะจิตเจาะใจเน้นไปที่ใจเป็นหลัก เน้นไปที่ความเข้าใจเป็นหลัก ใช้อาจจะมีการศึกษาด้วยการท่องจำ ด้วยการเรียนแต่เรียนแล้วปฏิบัติจนเกิดความเข้าใจอย่างที่จิตมันเข้าใจ นะเจาะจิตเจาะใจส่งเสริมสอดไส้สวมใส่คุณธรรม ให้ทุกวิถีชีวิต ในการดำเนินชีวิตของเรานั้นนะมีการ สอดแทรกคุณธรรม ศีลธรรมจริยธรรมอยู่ในนั้นทุกด้านทุกประการเลยทีเดียว บัดนี้บอกญาติพี่น้องมาเถอะมาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน อะไร นะ <coughs> เสียอะไรเสียก็เสียไป แต่อย่าเสีย อย่าเสียใจนะโยมนะอะไรเสียก็เสียไปอย่าเสียใจ จะเศร้าอะไรก็เศร้าไปแต่อย่าเศร้า ใจช้ำอะไรก็ช้ำไปแต่อย่าช้ำ ใจเรามีอะไรน้อยกว่าคนอื่นน้อยก็น้อยไปแต่อย่าน้อยใจ อะไรที่เคยมีแล้วมันหายก็หายไปแต่อย่า ใจหายนะโยม นะถ้าไม่หายใจนี่ก็เรียบร้อย ซีแงแก่ม่องเท่งเดสมอเล่นะ นะไม่หายใจก็เรียบร้อย เอาไม่ทราบว่าเป็นยังไงกันบ้างนะอยู่บ้านเมืองไกลกัน คนเชียงรายเป็นยังไงกันบ้าง นะคนเชียงใหม่คนลำพูนลำปางคนน่าน นะเป็นยังไงกันบ้าง นะคนนครสวรรค์คน พิโลกเป็นยังไงกันบ้าง นะคน อุทัยธานีนะอาตมาก็นึกถึงจังหวัดไม่ค่อยจะออก นะอุทัยธานีเป็นยังไงบ้าง นะสิงห์บุรีอยุธยาอ่างทอง นะกรุงเทพ นะชลบุรีระยองจันทร์จังหวัดตราดเป็นยังไงกันบ้าง นะไปทาง สระแก้วนะขึ้นไปบุรีรัมย์ไปทางโน้นโคราชเป็นยังไงกันบ้าง นะอุดรขอนแก่นเลย นะแต่ละจังหวัดเป็นยังไงกันบ้าง ดูแลหัวใจนะโยมนะ นะเราเกิดมาในโลกนี้เพียงแค่แป๊บๆเดี๋ยวก็สีแงแก่ เดี๋ยวก็ตายกันหมด ไม่มีใครเหลือรอดสักคนเดียว คนที่กำลังฟังอยู่นะโยมตายเกลี้ยงเลยทุกคนนะพระเท่านั้นแหละที่ไม่ตายนะ แต่ว่ามรณภาพ พระไม่ตาย นะตายหมดไม่เหลือสักคนเดียว คนที่ไป งานศพ ก็อาจจะนึกว่าดูสิ ไหนบอกว่ารักคนที่นอนอยู่ในโลงนักหนา ไหนบอกว่ารักคนที่นอนอยู่ในโลง แล้วนี่มาวางดอกไม้จันทร์หน้าโลงศพเสร็จก็จะกลับบ้านกันแล้วหรือ ไหนว่ารักเขานักหนา นะมาวางดอกไม้จันทร์เสร็จก็หันหลังกลับบ้านกันแล้ว ไหนบอกว่ารักเขา นะถ้าคนตายมายืนร้องไห้แล้วมองปะโทเอ้ย ไหนบอกว่ารักฉัน มาวางดอกไม้จันทร์ก็หันหลังกลับบ้านกันเกลี้ยง นะถ้ามีโอกาสพูดกับผีได้นะไม่รู้จะมีพูดได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ถ้าพูดกับผีได้ก็คงจะบอกว่าผีเอ้ย ไม่มีใครเขาทิ้งคุณหรอก เพียงแต่เขากลับบ้านเขาหันหลังกลับบ้านไป เขาก็ไปนอนกอดลูกกอดผัวกอดเมียเขากอดพ่อกอดแม่เขาสักไม่กี่ปีเท่าไรหรอก นะเดี๋ยวเขาก็ถูกหามมาช่องเดียวกับคุณนี่แหละ นะตายเหมือนกันเพียงแต่คุณเป็นผีรุ่นพี่ นะเดี๋ยวเขาตามไปเขาก็เป็นผีรุ่นน้อง อย่ารับน้องใหม่หนักนักละเจ๊ <laughs> อ่ะไปรู้เจ๊แล้วเดี๋ยว นะเดี๋ยว เดี๋ยวมีคนตำหนิอีกนะมันเหมือนกับเป็นอาตมาพูดถึงบุคคลที่สามนะคนเขาคุยกัน นะเจ๊นะอย่างนั้น ก็ อยากให้เราทุกท่านได้เตรียมตัวเตรียมใจเตรียมกายเตรียมใจให้พร้อม เดี๋ยววันหนึ่งเราก็ต้องเช็คเอาท์ นะเราเข้ามาเช็คอิน บนโลกนี้ นะเข้ามาเช็คอินก็เหมือนกับเราเข้าเช็คอินในโรงแรมของที่อยู่ในตู้เย็นเนี่ย กินได้หมดเลยนะ นะไฟน้ำห้องน้องห้องน้ำห้องท่าที่หลับที่นอน หมอนมุ้งใช้ได้หมดในโรงแรมเราเช็คอินเข้ามาเรียบร้อย ในโลกนี้ก็เช่นกันนะเราก็เช็คอินเข้ามาเกิดกันโยม เกิดมาแล้วก็รูปสวยบ้างนะรักษาศีลไว้ดีก็สวยขาวผ่องผิวนวลเนียนใยกันไป คนไหนขี้ริ้วขี้เลหน่อยนะอย่างอาตมานี่ก็ขี้ริ้วขี้เลนี่ก็ รักษาศีลไว้น่าจะไม่ค่อยจะดีในชาติก่อน เกิดมาก็ขี้ริ้วขี้เล นะขี้เล ขี้เล่ขี้เหร่ขี้เหร่มากนะ ขี้เหร่ นะบางคนสวยเชียว ศีลดี นะเช็คอินเข้ามาบนโลกนี้ นะเราก็มาจับจองบ้างที่สปก.บ้างแต่ก็ไม่ต้องถึงสักสามร้อย สี่ร้อยไร่อะไรเอาเล็กๆน้อยๆก็พอแล้วมั้งโยมเนาะเอาแค่พอทำกิน นะพออยู่ได้ นะก็เข้ามาเช็คอินแล้วก็มาจับจองที่ดินมาจับจองรถยนต์มาจับจองบ้าน นะจะใช้เบนซ์จะใช้วอลโว่นะจะใช้ Volkswagen ใช้ บี เอ็ม ก็ใช้ไปเถอะ แต่เตรียมพร้อมว่าเดี๋ยวสักวันเราจะต้องเช็คเอาท์เราต้องออกจากโลกนี้ไป ก็เหมือนกับเราออกจากโรงแรม ออกจากโรงแรมไปนี่ไปหยิบหมอนเขาติดมือไปไม่ได้นะ นะไปหยิบที่นอนเขาติดมือไปไม่ได้นะ นะไปหยิบ อะไรต่างๆไปไม่ได้แต่สบู่ยาสีฟันอะไรในห้องน้ำนั่นนะเขาก็พอจะให้หยิบติดมือไปได้บ้าง มันก็เล็กๆน้อยๆ นะสินน้ำใจ เช่นเดียวกันเราจากโลกนี้ไปมันก็ไปแค่บุญแค่กุศลเท่านั้นเอง นะเก็บความภาคภูมิใจครั้งหนึ่งที่ได้นอนโรงแรมหรู ครั้งหนึ่งที่ได้เกิดเป็นมนุษย์มาสร้างบุญสร้างบารมีตายไปเช็คเอาท์ออกจากโลกนี้ อะไรติดมือไปนั่นแหละสำคัญทีเดียว อ่ะโยมวันนี้ <coughs> สวดมนต์กันดีกว่า เอาง่ายๆเนาะอาตมานี่ก็เพิ่งทำงานเสร็จนี่เหงื่อยังชุ่มอยู่เลย นะเดี๋ยวรีบรีบออกมาจากที่ทำงานนะวันนี้ นะโยมเขาจะตัดต้นไม้หน้าบ้านนะโยมก็บอกว่าอยากจะขยายให้ทางมันกว้างออกสักหน่อย นะแล้วก็แหมต้นหมากสวยเหลือเกินนะสวยเป็นต้นหมากแบบหมากเหลืองแบบต้นใหญ่สูงประมาณ ห้าเมตร นะแล้วมีเจ็ดต้น นะเป็นแฉกขึ้นไปเจ็ดต้นสวยมาก นะก็เสียดายถ้าจะตัดทิ้งก็เสียดายงั้นเดี๋ยวขอเอามาที่วัดก็แล้วกัน อาตมาไปมองแล้วโอ้โห จะเอาโยมไปขุดโอ้โหไม่ไหวโยมบอกมันกว้างเหลือเกินมันใหญ่เหลือเกิน เอาขุดกระจอบไม่ไหวอาตมาก็ไปดูเอาผู้ใหญ่ นะผู้ใหญ่นิรันดร์นะ มีแมคโครเล็กใช่ไหมเอาเอาแมคโครเล็กไปตรงนู้นกันหน่อย นะไปแล้วผู้ใหญ่เขาก็ให้ลูกชายไป ขุด นะขุดเอาขึ้นรถมาก็มีโยมเขากำลังจะตัดไม้ยางกันอยู่แถวนั้นโยมก็บอกเอาพระอาจารย์ศักดาเอาต้นไม้เอาไปเดี๋ยวผมช่วยกันยกขึ้นรถไปครับสามสี่ห้าคนเอาทิศเอ ทิศเอกำลัง ทาสีสนาม สนามฟุตบอลนะเตรียมจะแข่งฟุตบอลอบต.พระอาจารย์ครับเดี๋ยวผมพาลูกน้องผมไปช่วยเพื่อนๆผมไปสามสี่ห้าโอ้โหมาเป็นสิบ ทีนี้เลยโยมเอ้ยสบายละเรา เราก็ยืนเป็นผู้บัญชาการนะ โยมยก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 อ่ะโยมย่อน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 อ่าลงหลุมลงหลุมลงหลุมอ่าโน่นนี่นั่นเอาช่วยกันหยิบช่วยกันจับ นะเรียบร้อย นะแต่ก็ไม่ได้ไปยืนชี้นิ้วอย่างเดียวเลยโยมอาตมาไม่มีทางที่จะไปชี้นิ้วสั่งใคร นะเราลงมือทำจนเหงื่อชุ่มลงมือทำจนเจ็บตัวเจ็บเนื้อไปหมดทุกอย่างเราต้องทำนำนะให้ทุกคนได้รู้สึกว่าเราคือพี่คือน้องกัน นะเราคือเพื่อนร่วมทำงานร่วมสายธรรมสายทาง นะนี่ก็เพิ่งจะเสร็จในแป๊บๆเนี่ยหนึ่งสองนาทีที่แล้วนี่นะ อ่ะนะ ก็เอามาวัดเรียบร้อยขออนุโมทนากับโยมสาวด้วยนะโยมสาวด้านยาว นะแล้วก็โยมนิดนะแล้วก็โยมน็อต น้องเพลงนะบ้านนี้เขาเป็นคนใจบุญ เขาวัดมาตั้งแต่ยังเด็กๆลูกศิษย์อาตมาล้วนๆตัวกระเปียกกระเปียกตอนนี้ก็เป็นหนุ่มเป็นสาวกันหมดแล้วอายุสามสิบไปแล้ว อ่ะก็ให้ต้นหมากสวยๆมาลงเรียบร้อยเดี๋ยวมีโอกาสจะถ่ายภาพให้โยมดู อ่ะบัดนี้นะเดี๋ยวเราสวดมนต์คืนนี้ง่ายๆอิติปิโสเก้าจบสวากขาโตเจ็ดจบสุปฏิปันโนห้าจบ เก้าเจ็ดห้า เห็นโยมเข้ามากระซิบว่างวดที่แล้วหวยมันออกห้าเก้าเจ็ดหรืออะไรอาตมาก็อย่าอย่าไปสนใจเรื่องหวยโยมมัน มันเป็นความบังเอิญนะคนเขาก็ทักมาพระอาจารย์ทำไมมันออกห้า เจ็ดเก้าแล้วพระอาจารย์ไปพูดเก้าเจ็ดห้าไม่ไม่ใช่โยมอาตมาไม่เกี่ยวเรื่องนี้ศักดาจะไม่ยุ่งไม่ยุ่งจริงๆนะโยมดูหน้านะไม่ยุ่ง ไม่ยุ่งจริงๆ อืม มันบังเอิญบังเอิญนะไม่ใช่อะไรหรอก อาตมาก็ไม่น่าไปพูดแต่มันก็ต้องพูดนะก็เราจะสวดเก้าจบจะสวดเจ็ดจบห้าจบไง คืนนี้ก็เช่นกัน เดี๋ยวถ้าอาตมาสวดหลงหลงอีกก็ให้รู้ได้เลยนะว่าเพลียจัดง่วงแล้วถ้าง่วงก็มีอาการหลงละตั้งใจนะ ให้จิตเป็นสมาธิภาวนา ด้วยเสียงสวดมนต์กันเถิดท่านสาธุชนทั้งหลาย บัดนี้นะเราได้สร้างบุญกุศล เพื่อเป็นเสบียงเลี้ยงตัวเลี้ยงตนกันสืบไปในการเบื้องหน้า ไม่รู้หรอกโยมว่าเราจะได้ใช้บุญกุศลกันในเมื่อการใดเวลาใด เวลาคนบุญหมดเนี่ยน่ากลัวจริงๆโยม ยามบุญไม่มาวาสนาไม่ช่วยที่ป่วยก็หนักที่รักก็นาย ยามบุญมาวาสนา ช่วยที่ป่วยก็หายที่นายก็รัก ยามบุญมาวาสนาช่วยที่ป่วย ก็หายที่นายก็รักยามบุญไม่มาวาสนาไม่ช่วยที่ป่วยก็หนักที่รักก็นาย จริงๆนะโยมยามบุญไม่มาเนี่ย เราเห็นบางคน ไม่ต้องบางคนเราเองนะโยมบางทีนะ อีตอนช่วงบางช่วงเนี่ยทำไม มันย่ำแย่มันหันไปมองใครแล้วมันดูมืดไปหมด ไอ้คำว่ามืดแปดด้านนะโยมมันต้องมืดสิบหกด้านนะมันมีทุกด้านเนี่ยมันมืดหมดเลยนะ มันไม่เหลือใครเลยในไอ้ชั่วโมงนั้นนะ โยมเคยผ่านมาแล้วใช่ไหม เคยผ่านมาอย่าง นะโยมเนาะ ไอ้ชั่วโมงที่มันหันไปมองใครไม่เจอเนี่ย ไม่เจอใครเลยทำไมมันไปไหนกันหมด ยืมตังใครสักร้อยสองร้อยยังยืมไม่ได้เลยโยมช่วงนั้นนะนะ เออมันแปลก ยามบุญไม่มาวา วาสนาไม่ช่วย ที่ป่วยก็หนัก ป่วยก็ป่วยเหมือนเขาอะแต่มันไม่เจอหมอที่ดีเท่ากับเขา หรือเจอหมอคนเดียวกับเขาแต่หมอก็จะหาสมุฏฐานของโรคไม่เจอ เจอหมอดี แต่หมอก็ไม่รักษา หรือเจอหมอดีแต่ก็ไม่ตรงกับช่วงที่หมอจะรักษาให้หาย จังหวะมันไม่ได้จริงๆมันเหมือนคนข้ามถนนนะโยมอีกก้าวเดียวเนี่ยก้าวเดียวแท้ๆทำไม ไม่พ้น นะทำไมเร็วไปก้าวหนึ่งถ้าไม่เร็วไปก้าวหนึ่งเนี่ยก็ไม่ชน มอเตอร์ไซค์คันนั้นเนี่ย หรือว่าถ้าจะเร็วก็ไม่เร็วไปให้ได้อีกก้าวหนึ่ง ก็จะได้พ้น หรือว่าถ้าช้ามันก็ต้องช้าอีกก้าวหนึ่ง ก้าวเป็นก้าวตายคือก้าวสำคัญคือก้าวนั้นนะโยม ยามบุญไม่มาวาสนาไม่ช่วย ที่ป่วย ก็หนักที่รักก็นาย คนรักกันก็เบื่อหน่ายเอื้อมละอา ก็ไอ้คำพูดเดิมๆแต่ทำไมมันเบื่อมันเอื้อม กิริยาก็เดิมๆนะแต่ทำไมมันเบื่อมันเอื้อม มันเบื่อแบบชนิดที่ว่า ขยะแขยง คนบางคนนอนอยู่ข้างๆโอ้ยขยะแขยง อยากจะถีบมัน ไอ้ยามบุญไม่มาวาสนาไม่ช่วย ป่วยก็หนัก รักกันอยู่ก็เบื่อหน่ายเอื่อมระอา นะแล้วอะไรมันก็ย่ำแย่ไปหมด ทำงานมันก็ไม่ได้ตรงกับช่องการงานการเงินอะไรนักหนา เขารวยกันโครมโครมไอ้นี่ก็จนจนจนไม่มีวันหยุดราชการจนไม่รู้จะจนอะไรนักหนา จนบ้าจนบอ จนจนไม่รู้จะเอาอะไรกินอยู่แล้ว ยามบุญไม่มาวาสนาไม่ช่วย นะถ้าบุญไม่มาจริงๆบุญหมดจริงๆ คราวบุญหมดจริงๆ เชื่อเถอะโยม มันจะต้องมีเหตุให้เราเดินไปถ้าเป็นผู้หญิงนะ เดินไปก็ไม่รู้สิก็ทุกวันฉันก็เดินกลับบ้านทุกวันแบบเนี้ย ลงรถสองแถวปากซอย แล้วก็เดินเข้าไป แต่ทำไมวันนี้มันจะต้องมีไอ้วัยรุ่นกลุ่มนั้นมานั่งคอยอยู่ แล้วก็ปูยี่ปูยำทำระยำตำบอนกับผู้หญิง ถ้าบุญไม่มาวาสนาไม่ช่วยบุญหมด มันต้องมีการเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นที่ทำให้ต้องเจ็บช้ำงั้นบุญนะโยมทำไว้ประคองประคองชีวิตไว้ นะแล้วยิ่งต้องทำให้หนักๆทำให้มากๆนะไม่จำเป็นต้องมีเงินทองอะไรมากมายนะโยมไม่จำเป็นต้องทำกับเงินนะ นะบุญในสวดมนต์นั่งสมาธิเนี่ยก็บุญใหญ่บุญโตแล้ว เนาะทำเถอะ นะอย่าไปคอยใครลูกเอ้ยหลานเอ้ยมาสวดมนต์กับยายหน่อยยายไม่มีเพื่อนสวดมนต์ เหงากระทั่งสวดมนต์เนี่ยนะโยม แล้วเมื่อไหร่จะได้ทำอะไรมันจริงจัง อืมเหงากระทั่งสวดมนต์ลูกเอ้ยมาสวดมนต์เป็นเพื่อนยายหน่อยนะไปประเลาะหลานไปอ้อนหลานให้มาสวดมนต์ นะสวดคนเดียวก็ได้มันไม่มาก็ช่างมัน เนาะมันไม่เอาบุญก็เรื่องของมัน มันไม่รู้จักบุญก็เรื่องของมันสอนมันแล้วมันไม่เอาก็เอาเถอะแล้วแต่แกเถอะ เรื่องของแกฉันก็ทำของฉันละฉันไม่รู้จะตายวันนี้วันพรุ่งนี้แล้วมัวแต่ไป อ้อนแกอยู่ไปประเลาะแกอยู่ก็ไม่ไหว เอาตัวเองให้รอดก่อนดีกว่า สวดมนต์ดีกว่านั่งสมาธิ นิ่ง <laughs> อ้าวนายโยมเนาะแต่มันก็ต้องช่วยเขาเนาะเด็กในบ้านนะต้องช่วยกัน อาตมานี่โดนตบปากมาแล้ว ยายสวดมนต์นะ พยาบาลก็บอกพระอาจารย์ ความดันยายลดลงเรื่อยๆแล้วตัวเลขนับถอยหลังแล้วนับถอยหลังแล้วปิด ปิด ปิดปิดมาแล้วยายยายสวดมนต์นะยายสวดมนต์ตามฉันนะอิติปิเราก็ก้มหน้าไปก้มหน้าไปใกล้ๆอิติปิโสภควาเราก็หลับตาสวดนะเนาะนะพระอาจารย์อาตมานี่ก็หลับสวดมนต์นี่หลับตาตลอดแหละนะลืมตาสวดไม่ได้ นะหลับตาอิติปิโสอายายสวดนะยายสวดตามพระนะอิติปิโสภควาคือต้องการจะบิ้วอารมณ์ นะทำความรู้สึกให้จิตเป็นสุขทำจิตให้สงบในขณะนั้น อิติปิโสภควาอะระเอา มือก็ <laughs> มือก็มามาเขี่ยปากเราเฉยแล้วจะจะเรียกว่าตบก็ก็ก็น่าจะตบไปแหละนะเขี่ยปากไปเงี้ยไม่เอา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 อย่าสวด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 รำคาญรำคาญรำคาญ โอ้โห เราตกใจ ตกใจ ลูกสาวเดินมาท่านเจ้าคะไม่ต้องตกใจค่ะ แม่ไม่ชอบเสียงสวดมนต์เลยค่ะ อยู่กับบ้านฉันสวดมนต์ทุกวันแม่ก็บ่นทุกวันมึงจะสวดหาหาอะไรขออภัยนะมึงจะสวดหาหาเลยนักหนากูรำคาญ มึงจะสวดทำหาทำเหวเลยนักหนากูรำคาญ โอ้ แล้วพระมาบิณฑบาตนะ แม่ยังมาบ่นลับหลังนะมึงไปตักข้าวมันกินทำไม มึงมีแหกตาดูข่าวมั้งอะแต่ละวันแต่ละวันน่ะ มีแต่พระเร็วๆชั่วๆทั้งนั้น เนี่ยเลยองค์ที่มาบิณฑบาตนี่เหมือนกันเนี่ย กูก็ว่าสันดานไม่ต่างกันหรอก โอ้ ลูกสาวเล่าให้ฟังบอกท่านเจ้าค่ะ แม่ไม่ใช่ว่าไม่สายบุญแม่สายนรกเลยทีเดียวนะนะ แม่ไม่เอาบุญเอากุศลอะไรกับใครทั้งสิ้นแม่ระแวงไปหมด แล้วห่วงสมบัติห่วงสมบัติในที่หนึ่ง แล้วไอ้เรื่องเกลียดเสียงสวดมนต์เนี่ยไม่รู้มันฝังใจมาแต่ไหนแต่ไร เนี่ยแล้วก็มาเขี่ยปากกันมาเนี่ย นี่จริงๆนะ นะแต่ว่าตบก็ตบไปแล้ว โดนยายตบปากมาแล้ว แกก็มันปากดีนะ <laughs> พระปากดีนะตบปากแม่งเลยขออภัย <laughs> ตบปากมันซะ อืมอ่ะโยม ทำไว้เดี๋ยววันหนึ่งต้องได้ใช้ วันหนึ่งเดี๋ยวต้องได้ใช้ไม่รู้ว่าเราจะได้ใช้เมื่อไหร่ก็ไม่ทราบ เนาะ เอาคืนนี้ไม่ได้อ่านคอมเมนต์อีกแล้วล่ะ ตั้งใจ เราแผ่เมตตาแล้วแล้วก็ทำกิจเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว ไหว้พระนะ อธิษฐานใจซะหน่อย ข้าพเจ้า ขอตั้งสัจจะอธิษฐาน ขออานุภาพแห่งบุญกุศล ที่ข้าพเจ้า ได้บำเพ็ญแล้วนี้ จงเป็นพระวะปัจจัย เป็นนิสัยตามทรง ให้ข้าพเจ้า เกิดสติปัญญาญาณ ไวยชาญฉลาด ทุกภพทุกชาติตลอดชาติอย่างยิ่ง จนถึงความพ้นทุกข์ คือพระนิพพานเทอญ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ มาตาปิตุคุณังอหังวันทามิ ครูอุปชาอาจาริยคุณังอหังวันทามิ ขอให้เจริญเจริญทโยมนะไปสร้างความดีต่อ มีรูปแบบอะไรที่จะทำความดีนะบุญกุศลทำได้เยอะนะอย่างน้อยๆทานศีลภาวนาบุญกิริยาวัตถุสาม ทานนามัยศีลละไมภาวนามัยทำได้ นะแล้วยังมีอีกสิบอย่างเรียกบุญกิริยาวัตถุสิบนะโยมลองไปดู search ใน Google เข้าไปก็เจอละ นะในโทรศัพท์นี่มันมีอะไรให้ดูเยอะที่มันเป็นบุญกุศลนะดูดูเข้าไป มันเยอะแยะอย่าไปดูอะไรมันที่มันไม่ดีไม่ดี นะมันไม่ได้ส่งเสริมความเจริญทางใจก็เลือกดูเฉพาะส่วนที่ดีมีทุกอย่างในนั้น หลวงพ่อทุกองค์อยู่ใน YouTube หมดเปิดดู นะเปิดฟังเข้าไปหลับยันกระทั่งยันหลับไปเลยถ้าอินเทอร์เน็ตมันใช้ได้ทั้งวันทั้งคืนก็เปิดเข้าไป นะเปิดฟัง หลวงปู่พุทธทาสหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุ นะฟังหลวงพ่อจรัญก็ฟังไป อืม ใครชอบเสียงสวดมนต์ก็เปิดสวดมนต์ไป นะแต่เอาบทที่มันถูกๆนะเอาบทที่มันถูกต้องนะเช่นมรรคมีองค์แปดนะมรรคแปลอย่างเนี้ย นะมนต์แปลสวดให้มันเป็นบทแปล แล้วเราก็จะได้คุ้นหูไป นะก็จะได้ปัญญาด้วยได้บุญได้กุศลคู่กันบุญคือความอิ่มอกอิ่มใจเบิกบานผ่องใส กุศลคือความฉลาด นะก็ทั้งบุญทั้งกุศลได้สองอย่างคู่กันจิตเบิกบานผ่องใสจนเกิดความสงบ ความอิ่มเอิบนะ ความฉลาด ได้คู่กันบุญกุศล อ่ะนะโยมวันนี้ก็ทำไป เมื่อเช้า ผู้ใหญ่นิรันดร์ก็มาคุยแต่เช้าเลยประมาณเจ็ดโมงเช้า อาจารย์ครับเดี๋ยวพระอาจารย์ต้องช่วยแล้วนะครับนะเมนวัดเราเนี่ย นะเดี๋ยวก็จะได้เริ่มลงมือทำแล้วตอนนี้กำลังหาช่างแล้วนะ หาช่างแล้วน่าจะใช้อยู่สักประมาณสองล้านกว่าบาท เดี๋ยวผมก็ญาติญาติพี่น้องเนี่ยซึ่งผู้ใหญ่นิรันดร์เนี่ยเวลาพอทำโบสถ์ทำอะไรที่วัดเนี่ยผู้ใหญ่ก็จะนำหน้าก่อนเลย ผมบริจาคล้านหนึ่งครับ กงหนูเศษนิยมก็ยกมืออ่ะผมอีกล้านหนึ่งครับ คนโน้นคนนี้ก็คนละล้านคนละล้าน แต่งวดนี้ผู้ใหญ่บอกแหมผมก็ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยจะดีโควิดอะไรต่างๆผมก็ ก็ก็น่าจะได้อยู่นะญาติญาติพี่น้องรวมกันสักคนละแสนสองแสนก็น่าจะได้สักล้านหนึ่ง แต่มันก็เหลืออีกประมาณล้านห้า อาตมาก็บอกอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวอาตมาจัดการเองเนาะเดี๋ยว เดี๋ยวอาตมารับผิดชอบเองอีกล้านกว่าบาทไม่เป็นไร อ่ะเนาะก็เมื่อเช้าผู้ใหญ่มาปรารภแล้วแต่ก็เดี๋ยวคอยจังหวะดีๆนะโยมนะ คอยจังหวะดีๆแล้วอาตมาจะบอกอีกครั้งหนึ่งว่า นะเราจะสร้างเมนกันเมื่อไหร่และเมนนี้ก็จะใช้กันไปอีกประมาณสัก เจ็ดสิบแปดสิบ ปีข้างหน้าต้องได้สิโยมต้องทำให้ดีที่สุด นะต้องทำให้ดีที่สุดแล้วก็เป็นเมนที่ปลอดควัน นะเพราะโยมเขาก็บ่นกันเหลือเกินแล้วว่าควันที่วัดเนี่ยมันไปตกหลังคาบ้านเขามันไปฟุ้งแล้วมันมีเขม่าอะ เผาศพแล้วเขม่าควันจากศพเนี่ยมันลอยไปตกหลังคาบ้านเขา นะแล้วเขาก็รองน้ำฝนไว้กินในชนบทบ้านนอกอย่างเราเนี่ย แล้วฉันจะกล้ากินไหมล่ะท่าน เอาแล้วนะปัญหาเริ่มมาแล้ว <laughs> ก็บอกเอางั้นทำทำก็ทำเลย อืม เหนื่อยกันครั้งเดียว นะเดี๋ยวอาตมาก็ออกนำก่อนแล้วกันนะจะออกนำก่อนปกติอาตมาทำชวนใครทำบุญหรืออะไรยังไงอาตมาไม่ไม่มีไม่ไม่ชวนใครอย่างเดียวแต่อย่างน้อยๆเราต้องออกนำแบบหนักๆก่อน นะครั้งที่แล้วซื้อรถกู้ภัยอาตมาก็นำไปให้แสน แสนห้า นะครั้งนี้ก็คงไม่ถึงแล้วโยมนะไม่ค่อยจะมีอะไรพอไปบรรยายที่ไหนอาตมาก็ นะอัดยายซื้อขนมยายบรรยายจบแล้วก็ทำบุญคืนวัดเข้าไป ทำบุญคืนกับโรงเรียนนั้นเข้าไปทำบุญคืนกับที่นั่นเข้าไป นะแต่ก็ดูนะดูนะถ้าที่ไหนเขารวยๆแล้วเราก็ไม่ได้คืนเราก็เอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นบ้าง นะตามสมควรเล็กๆน้อยๆ นะแต่ก็จะนำให้โยมเรียบร้อยก่อนนำแล้วก็อ้าวใครจะ ตามมาสมทบมาก็ว่ากันอีกทีแล้วเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีนะโยมนะคอยติดตามดูก็แล้วกัน แต่ก็เปิดไม่นานนะโยมถ้าเปิดก็เปิดแค่ประมาณวันเดียวเท่านั้นแหละเปิดเช้าเย็นปิดนะแค่นั้นไม่ได้เปิดรับกันยาวเป็นอาทิตย์เป็นเดือนเป็นปีไม่นะโยมดูจังหวะให้ดีนะ <laughs> ต้องคอยดูให้ดี นะมาร่วมกัน ทำบ้านหลังสุดท้าย นะที่พึ่งสุดท้ายที่ร่างกายนี้จะต้องถูกเผาทิ้งไป นะแล้วก็มี สงฆ์อาพาธเป็นกองทุนสงฆ์อาพาธเวลาพอพระป่วยเข้าโรงพยาบาลปุ๊บ นะก็จะมีมี ปัจจัยตัวนี้ไป support ไปดูแลพระที่ป่วยพระพุทธเจ้าตรัสว่า ท่านทั้งหลาย เมื่อประสงค์จะได้บุญมากเท่ากับการดูแลพระพุทธเจ้า ขอให้เจอภิกษุป่วยที่ที่ใด เธอพึงดูแลรักษาภิกษุผู้ป่วยไข้นั้นเถิดเธอจักได้บุญไม่ต่างจากการดูแลพระพุทธเจ้า นะ อ่ะก็เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะ เป็นให้เป็นกิจจลักษณะตอนนี้ยังใจเย็นๆสบายๆฟังธรรมกันไปทุกวันทุกวันแบบนี้ เออโยมมีโยมแจ้งมาว่า ทำไมไม่เห็นเพจพระอาจารย์เลย นี่ไม่เห็นนะพระอาจารย์โพสต์อะไรบ้างหรือเปล่า บอกก็ทุกวันเลยโยมไม่มีวันไหนเลยหยุดไม่มีวันไหนหยุดเลยนะ อาจจะผิดเวลาบ้างแต่ก็นานๆจะผิดเวลาสักทีตอนเช้าเจ็ดโมงตรงกลางคืนสองทุ่มครึ่งเนี่ยเป็นเวลาปกติ ประมาณ